สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้าง เข้าบทเรียนกันเลย อ่าสำหรับวันนี้ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือใบงานที่หนึ่งนะ เราเรียนไปทั้งบทหน่วยที่หนึ่งหมดแล้ว ทำแบบทดสอบหมดแล้ว ต่อไปก็เหลือแค่ใบงาน ใบงานนี้จะมีคะแนนให้เราทุกคนนะ อ่า จะมีทั้งหมดสิบคะแนน คะแนนนี้ครูจะไปนับในเกรดของเรานะ ตั้งใจทำอย่าลอกกัน มาขั้นแรกให้เราใส่ชื่อ เลขที่ชั้นให้เรียบร้อย แล้วก็เขียนวันเดือน แล้วก็ปีให้เรียบร้อย ให้เราเขียนใส่ในกระดาษ เอ สี่ นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งครูในแชทกลุ่มหรือว่าแชทส่วนตัวครูก็ได้ อ่า เรามาเริ่มดูข้อหนึ่งกันเลย ข้อหนึ่งโจทย์ถามว่าเขียนตัวเลขไทยและตัวเลขฮินดูอาราบิกแสดงจำนวน ข้อละสองคะแนน มีทั้งหมดสามข้อนะ อ่า อย่างเช่นข้อหนึ่ง สองร้อยสามสิบ แล้วก็ห้า โจทย์ให้เราทำอะไรเอ่ย ให้เขียนเป็นตัวเลขไทยและตัวเลขฮินดูอาราบิก ให้เราเขียนทั้งสองอย่างนะ จากด้านหน้า เรามาเขียนตัวเลขไทยและฮินดูอาราบิกด้านหลัง อ่า ให้ทำอย่างนี้ทั้งสามข้อเลยนะ แล้วก็มาดูข้อสองใหญ่ เขียนเป็นตัวหนังสือ ตัวหนังสือเท่านั้นนะ ฟังโจทย์ดีๆนะ ตัวหนังสือ ด้านหน้าจะมีตัวเลขไทยกับตัวเลขฮินดูอาราบิกกำหนดมาให้ และให้เราเขียนเป็นตัวหนังสือใส่ด้านหลังนั่นเอง แต่อย่าลืมว่างานนี้เราต้องทำในกระดาษ เอ สี่ นะครับ แล้วก็ถ่ายลงกลุ่ม ครูจะตรวจและให้คะแนน คะแนนทั้งหมดมี สิบ คะแนนนั่นเอง ข้อละ ข้อหนึ่งใหญ่ข้อละสองคะแนน และข้อสองใหญ่ข้อละหนึ่งคะแนน ทำให้ถูกนะ อ่า โอเค ถ้าใครทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งการบ้านด้วยล่ะ โอเค สำหรับวันนี้เจอกันแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คาบหน้า บ๊ายบาย